สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับบุมกันอีกเช่นเคย วันนี้ก็มาแปลกหน่อย เพราะว่ามาอยู่ในเกม gacha Life นะ วันนี้ผมจะมาทำเรื่องหลอนของเกม gacha Life นะ โอเคหาหน้าตาดีๆ อันนี้แล้วกัน บุมต้องแคปภาพไว้หน่อยจะได้จำได้นะว่ามัน เป็นยังไงเพลงเก่าที่ปุ่มได้แต่งไว้ ถ้าทางนี้มันจะแหลก โอเค แคปไว้นะ ปึ๊บ โอเค แล้วก็ออกใหม่ ทุกคนสังเกตตรงแอปไอ้นี้ปุ่มนะมัน ไอมันแอปมอ แอปอะไรนะหมอเขาเรียกว่าอะไรนะลืมแล้ว เออ ไม่ได้ขยับเลย โอเคผ่านเป็นไงดี เฮ้ย เอ๊ะ มันแปลกไหม เอ๊ะ แคปดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันต่างกันไหมทุกคน เฮ้ย ท่าทางมันไม่เหมือนกันทุกคน อันนี้เป็นท่าทางยืนนิ่งๆ แต่อันนี้มันเป็นท่าทาง หันหน้าขึ้นไปอะทุกคน เฮ้ย รอแล้วสำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย